สตาร์ทมอเตอร์ด้วยวงจร Star Delta ซึ่งโปรแกรมที่ผมจะใช้เขียนในวันนี้ก็คือโปรแกรม cadesimu หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ครับ โอเคครับ ผมเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะครับ กดเข้ามาภายในโปรแกรมนี้ก็จะเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดโปรแกรมไว้ข้างล่างให้ทุกคนได้ไปดาวน์โหลดกันนะครับผม โอเคครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะต่อวงจรกำลังก่อนนะครับ ลำดับแรกนะครับ ก็หยิบไฟ3เฟสมาครับ จากนั้นนะครับก็หยิบฟิวส์ครับ ฟิวส์3ช่องแบบนี้นะครับ ให้มันห่างกันสัก2จุดครับ แล้วก็หยิบเบรกเกอร์ครับ จากนั้นหยิบแมกเนติกนะครับ แมกเนติกจะมีทั้งหมด3ชุดนะครับ อันนี้คือแมกเนติก K main แมกเนติกเดลต้านะครับ แล้วก็แมกเนติกชุด star ครับ จากนั้นนะครับ overload ครับ overload จะใช้แค่ชุดที่ต่อลงมาจากตัว K main เท่านั้นนะครับ แล้วมาเลือกมอเตอร์ครับ มอเตอร์ที่เราจะเลือกนะครับ ให้เป็นมอเตอร์ที่มีทั้งด้านออกและด้านเข้าแบบนี้นะครับ คือถ้าต่ออย่างนี้มันอาจจะไม่สะดวกเดี๋ยวผมจะวางมอเตอร์เป็นแนวนอนนะครับ ให้มอเตอร์อยู่แบบนี้ครับ โอเคครับผม ครับอุปกรณ์ภายในวงจรกำลังก็มีเท่านี้ครับ เดี๋ยวเรามาต่อสายไฟกันนะครับ ต่อสายไฟก็อย่าลืมนะครับ ต้องต่อให้ครบนะครับ แล้วก็ต้องต่อให้อย่าเลยนะครับ อย่าเลย ให้พอดีแล้วห้ามเกินห้ามขาดครับไม่งั้นมันจะไม่ทำงานครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ L3 ของ K1 นะครับ K main นะครับ ต้องไปเข้า L1 ของ K2 นะครับ แล้วก็ L2 ของ K1 ต้องไปเข้า L2 ของ K2 ครับ แล้วก็ L1 ของ K1 นะครับ ต้องไปเข้า L3 ของ K2 ครับ แล้วตรงนี้จะเป็น star นะครับ จะจ้ำกันครับ 3 จุดนี้ ส่วนตรงนี้นะครับก็ต่อเฟสต่อเฟสครับ เฟส1ไปใส่เฟส1เฟส2ใส่เฟส2ครับ เฟส3ก็ใส่เฟส3แล้วก็มาตั้งชื่อให้มันนะครับ ไอ้จุดนี้ก็สำคัญเหมือนกันครับ การตั้งชื่อเนี่ย ทั้งภาค control นะครับ และภาคกำลังเนี่ยต้องตั้งชื่ออุปกรณ์ให้เหมือนกัน อย่างเช่น K1 อย่างเงี้ยคอยก็ต้องมาเป็น K1 K2 K3 ตามลำดับ ถ้าเราตั้งชื่อเหมือนกันหมดนะครับ ถ้าเรากด start เนี่ยมันก็ทำงานทั้ง3ตัวเพราะว่ามันเป็นชื่อเดียวกันนะครับ อันนี้เป็น K1 นะครับ กดโอเค นี่ K2 อันนี้ K3 แล้วตรงนี้ครับเป็นเบเกอร์นะครับ เราจะตั้งหรือไม่ตั้งก็ได้ครับ เพราะว่ามันมีแค่ตัวเดียว ผมตั้งเป็น BK แล้วกันครับ ย่อมาจากเบเกอร์ อันนี้เป็น Overload นะครับ ตั้งเป็น OL ครับ ย่อมาจาก Overload ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับวงจรภาคกำลังนะครับ ต่อมานะครับเราจะมาต่อวงจรภาค control นะครับ ก็หยิบเส้นไฟมา1เส้นนะครับ สายลายครับ เดี๋ยวมันมาแนวตั้งใช่ไหมเดี๋ยวผมจะวางเป็นแนวนอนนะครับ แล้วก็หยิบ neutral นะครับ เป็นแนวนอนกัน neutral เอาไว้ข้างล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็ลากสายไฟไป สายลายเป็นสีแดง neutral เป็นสีฟ้าครับ โอเคครับ หลังจากนั้นครับมาเริ่มต่อวงจร control กันนะครับลำดับแรกนะครับหยิบฟิวส์มาก่อนนะครับ หยิบฟิวส์ครับ ออกจากฟิวส์นะครับเป็น overload นะครับ overload นี่เป็นหน้า contact นะครับของ overload จะเป็นตัวนี้นะครับที่มี 95 96 98 นะครับ ออกจาก overload นะครับ จะเป็นปุ่ม push button นะครับ NC หรือ stop นั่นเองนะครับ ปุ่มนี้ครับ อันนี้เป็น NC นะครับ และต่อมานะครับเป็นปุ่ม start นะครับ เป็น NO ครับ ทีนี้เรามาหยิบคอยของ magnetic K1 นะครับ ก็เล็งให้มันตรงกันนะครับ แล้วส่วนต่อไปครับ ส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือตัวที่มันตัดต่อระหว่าง star ไปเป็น delta นะครับ ก็คือ timer นั่นเองครับ อันนี้จะเป็นคอย timer นะครับ จะมีสี่เหลี่ยมสองสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ย แล้วก็มีกากบาทฝั่งซ้ายนะครับ ก็ไว้ตรงนี้ จากนั้นนะครับมาหยิบ contact ของ timer นะครับ contact ของ timer เป็นตัวนี้นะครับ ที่มี 5 6 5 5 5 8 นี่ครับ เราก็หยิบไว้ประมาณแถวๆนี้ ไว้แถวนี้ก็ได้ แล้วหลังจากนั้นครับ เราก็มาหยิบคอยของ K อันนี้ตรงนี้จะเป็น K3 นะครับ K3 จะทำงานก่อน K2 นะครับ อันนี้ก็เป็น K2 อยู่ตรงนี้ แล้วหยิบ contact ช่วยของ K1 นะครับ มาวางตรงนี้เพื่อ self handling นะครับ เวลาที่เรากดปุ่ม start ไปแล้วครับ K1 มันจะได้ทำงานแบบล็อกตัวมันเองนะครับ เพราะว่าปุ่มที่เรามามันจะเป็นปุ่ม push button switch นะครับ มันจะกดติดปล่อยดับ แล้วสิ่งหนึ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือการป้องกันแม็ก2ตัวนี้ทำงานพร้อมกันนะครับ เขาเรียกว่าการ interlock ถ้าอีกตัวหนึ่งทำงานอีกตัวหนึ่งต้องไม่ทำงานนะครับ ก็คือการนำเอานี่ครับ เอา NCK2 ของตัวนี้มาไขว้กันอย่างนี้นะครับ มาไขว้กันอย่างนี้ แล้วก็หยิบ NC มาอีกตัวหนึ่งครับ ผมจะมาเอา NC มาวางไว้ตรงนี้เพื่อที่เวลา timer หมดหน้าที่แล้วนะครับ ผมไม่อยากให้ไฟมันมาจ่อที่คอยของ timer นะครับ คือถ้าเราใช้งานอุปกรณ์จริงๆเนี่ย การที่มีไฟมาต่อโดยที่มันไม่ได้ใช้งานมันอาจจะอายุใช้งานอาจจะสั้นลงนะครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็น contact ของ K1 นะครับ ที่ผมจะเอามาวางไว้ตรงนี้ อุปกรณ์และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือ หลอดไฟครับ ไอ้ตรงนี้ผมจะให้เป็นหลอดไฟของ เดลต้านะครับ อันนี้เป็นหลอดไฟของ Star และหลอดไฟตรงนี้ผมจะให้เป็นหลอดไฟของ overload นะครับ และหลอดไฟตรงนี้ผมจะให้เป็นหลอดไฟที่แสดงสถานะที่ยังไม่มีการใช้งานครับ อุปกรณ์ทั้งหมดก็มีประมาณเท่านี้ครับ อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งครับก็คือตัวตัดเอาไปใช้ตัดนะครับ ไฟสีแดง ที่แสดงสถานะโอเคครับอุปกรณ์ทั้งหมดก็มีประมาณเท่านี้เดี๋ยวเราไปต่อสายไฟกันครับ ต่อสายไฟก็พยายามอย่าให้มันเลยนะครับ อย่าให้เลยและต้องให้ถึงด้วยนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมต่อสายไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนี้เราจะมาตั้งชื่อให้มันนะครับ มาไล่จากตรงนี้ก่อนนะครับตรงนี้จะเป็น contact ของ overload นะครับก็คือ contact ของตัวนี้เราต้องตั้งชื่อให้มันเหมือนกันนะครับ เป็น OL ไอตัวนี้เป็นปุ่ม start นะครับเอ้ย stop ครับขออภัยครับ stop ผมพิมพ์ชื่อเต็มเลย แล้วมาเป็นปุ่ม start นะครับ โอเคครับปุ่ม start นะครับ ตรงนี้เป็น K1 ครับ ไอ้ตรงนี้เป็น timer ผมจะตั้งชื่อว่า TM นะครับ แล้วตรงนี้ก็คือตั้งเป็น5วินาทีประมาณ5วินาทีนะครับอันนี้คือคูณ1ก็คือ5คูณ1ใน5ครับถ้าเราไปเลือกติ๊กตรงนี้ก็เป็น50วิครับ รอ5วินาทีนะครับแล้วก็ต้องไปตั้งอันนี้เป็น contact ของ timer นะครับ ต้องตั้งเป็น TM เหมือนกัน แล้วไอ้ตัวนี้นะครับ จะเป็น K2 นะครับ ตัวนี้ตั้งให้เป็น K2 นะครับ K2 จะมาตัด timer เวลาที่ timer หมดหน้าที่แล้ว ไอ้ตัวนี้ต้องเป็น ไอ้ตัวนี้เป็น อันนี้เป็น K3 นะครับ เป็นตัว star แล้วอันนี้เป็นหลอดไฟนะครับ หลอดไฟของ star เนี่ยผมให้เป็นสีน้ำเงินก็แล้วกันครับ ตอนเป็น star เป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วตอนเป็นเดลต้าให้เป็นสีเขียวครับ โอเค อันนี้มันสีเขียวอยู่แล้วนะครับ ไอ้ตรงนี้นะครับ ตั้งเป็น K1 นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัว self handling นะครับ ก็เป็นของ K1 ครับ ไอ้ตัวนี้จะเป็น K3 นะครับ K3 จะมาตัด K2 ครับ อันนี้เป็น K2 ครับ มาหลอดไฟตรงนี้นะครับ เป็นหลอดไฟของ Overload นะครับ ผมให้เป็นสีเหลืองครับ แล้วหลอดไฟที่แสดงสถานะยังไม่ใช้งานนะครับให้เป็นสีแดงครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลอง Simulate ดูครับ กด Simulate นะครับ อ๋อ ตรงนี้ผมเลือกผิดนะครับ ขออภัยด้วยครับ ตรงนี้มันต้องเป็น NC นะครับ เป็น K1 NC นะครับ ตอนนี้เป็น K1 นะครับ โอเคครับ เริ่มใหม่ครับ Simulator นะครับ ไฟแดงติด หมายความว่าตอนนี้เรายังไม่ได้รันระบบนะครับ โอเคครับ เอา on breaker ครับ กดปุ่ม start นี่ครับ ไฟแสดงสถานะ star ทำงานนะครับ ตอนนี้ timer นับครับผม timer นับเสร็จเปลี่ยนไปเป็นเดลต้าครับ ไฟเดลต้าทำงานนะครับ และตัวนี้ที่ผมบอกครับ มันจะมาตัด timer นะครับ ก็คือ contact ช่วยของ K2 นะครับ จะมาตัด timer ไม่ให้มีไฟมาจ่อที่ timer นะครับ แล้วในขณะเดียวกันนะครับ K2 ตัวนี้ก็มาตัดไม่ให้ไอตัว star เนี่ยทำงานนะครับ แมกเนติกตัวนี้นะทำงานนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันเฟสชนเฟสนั่นเองครับ โอเคครับ สมมติว่าตอนนี้เครื่องกำลังเดินไปเดินไปเดินไปแล้วเกิดเหตุการณ์ overload ขึ้นครับ เรามา overload ตรงนี้นะครับ ถ้า overload ไฟเหลืองตรงนี้ต้องติดแล้วไฟแดงก็ต้องติดด้วยนะครับ นี่ครับเกิด overload ครับ ตอนนี้ไฟเหลือง ไฟแดงติดนะครับ ไฟแดงคือสถานะที่ยังไม่ใช้งานนะครับ คือไฟแดงติด แต่ไฟเหลืองคือการเกิด overload นะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ผมขอจบลงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์แก่ทุกคนหรือแก่ใครก็แล้วแต่นะครับ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับผม ขอบคุณครับ